พฤกษาพันธุ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย เคี่ยม ต้นไม้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีลักษณะภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งที่เป็นภูเขาสูง ที่ราบสูง ที่ราบชายฝั่งทะเล และเกาะในอ่าวไทย มีลุ่มน้ำสำคัญ เช่น ลุ่มน้ำตาปี พุมดวง พื้นที่ป่าไม้มีทั้งป่าดิบชื้น ป่าชายเลน มีไม้สำคัญ เช่นไม้ยาง ตะเคียน ตำเสา พยอม หลุมพอ เคี่ยม และไม้แดง เคี่ยม เป็นพันไม้พระราชทานประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีชื่อเรียกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น เช่น เคี่ยมขาว เคี่ยมดำ เคี่ยมแดง แต่โดยทั่วไปเรียกเคี่ยม พบขึ้นอยู่ทั่วไปในป่าดงดิบ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป ชอบแสงแดดปานกลาง เจริญเติบโตได้ดีในสภาพดินเกือบทุกชนิด ต้นเคี่ยมสูงได้ถึง 40 เมตร มีเรือนยอดเป็นพุ่มทึบทรงเจดีย์ต่ำๆ ลำต้นตรง เปลือกเรียบสีน้ำตาลเข้ม มีรอยด่างสีเทาสลับสีเหลือง มีต่อมระบายอากาศกระจายอยู่ทั่วไปตามยอดอ่อนและช่อดอก ซึ่งปกคลุมด้วยขนสีน้ำตาลสั้นๆ ลักษณะของใบเป็นใบเดี่ยวรูปไข่ หรือรูปมนกว้างเรียงสลับกัน เนื้อใบหนา ปลายใบสอบเรียว หรือหยักเป็นตุ่มยาว โคนใบมน หลังใบเรียบเป็นมัน ท้องใบมีขนสีน้ำตาลปนเหลืองเป็นกระจุก เส้นแขนงใบมี 14-16 คู่ เห็นชัดมากทางหลังใบ เคี่ยมจะออกดอกเป็นช่อยาวตามง่ามใบและปลายกิ่ง ในราวเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม ดอกสีขาว มีกลิ่นหอมอ่อนๆ กลีบรองดอกมี 5 กลีบ รูปหอกเรียว มีขนสั้นๆปกคลุม และจะเป็นผลในราวเดือนสิงหาคมถึงเดือนพฤศจิกายน ผลมีลักษณะเป็นผลแห้งทรงกลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.7 เซนติเมตร ประโยชน์ทั่วไป เนื้อไม้มีความแข็งแรง เหนียวทนทาน จึงนิยมใช้ในการสร้างบ้านเรือน และเครื่องมือเครื่องใช้ที่ต้องการความคงทน ชันจากต้นเคี่ยมใช้ผสมน้ำทาไม้และน้ำมันชักเงา นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ทางยา เช่นเปลือกต้นและชัน แก้ท้องร่วง หรือใช้ล้างแผล สมานแผล และห้ามเลือดเป็นต้น